โอ้ยระวังนะ
ลื่นนะลื่น
ชะอำคลื่นแรงมากจริงๆด้วยฮะโอ้ย โอ้โหย โอ้ย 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 โอ้ยเหยียบน้ำทะเล เยอะเหยียบน้ำทะเลแล้วเหรอครับ โอ้ยคลื่นแรงเกินไป คลื่นแรงเกินไปโอ้ ชะอำคลื่นแรงมากจริงๆด้วยฮะโอ้ย โอ้ย โอ้ดูคลื่นดิเคยเห็นคลื่นเปล่าอุ้ย เคยเห็นคลื่นเยอะเปล่าครับ พี่ฉลามกับคุณวาน เฮ้ย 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 หนีแล้วหนี